มาจ้า สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ หลายคนอาจจะไม่ชินเรามาเวลานี้เนาะ
ฉีดไหมตอนเที่ยง
บอกว่าสว่างเกิน
ตื่นหรือยัง แจ้งไหม
แรง
วิ
แสดงว่า
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ส่งนะ
แสงสว่างสวยมาก ไม่ชินค่ะเขาบอก อะไรใหม่ๆ
แจ้งแต่ไม่แต่แจ้งแต่ไม่ส่งนะรู้ยังพี่ปู
สว่างเกิน
เธอเดี๋ยวนี้ปกติอะ
แม่ลดแสงหน้าจอลง
ปกปกติเดี๋ยวนี้
แม่ชนีเลย
TikTok อะมันเขาจะต้องทิ้งเวลาสักประมาณยี่สิบนาทีจริงๆกว่าเราจะได้เริ่มแบบเริ่มต้นเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดนึกออกปะแต่ว่าวันนี้เราต้องตัดช่วงเวลาในการสั้นที่สุด
ดูออร่า
ประเด็นอะ
อ่ะจะว่าไปชุดก็เข้า
ชุดไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
ใช่
ชุดเข้าไหม
ชุดรับบีฟมาว่ายังไงคะ
ถูกต้อง เขาบีบมาว่าเอาชุดแบบ
คุยไกล
ไพรมันเวอร์เวอร์กุยกายแต่ขอสีเขียวก็ได้
ได้มา
พอได้ไหม ก็เลยเดิน
ไม่เคยผิดหวัง
ก็เลยใส่ลงมาเหมือนแบบชุดที่ไม่เคยแบบ ไม่น่าเดินแถวนี้ได้อะนึกว่าเป็นมาสคอตเดินได้อยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะ เออ
ชุดสวยจังน้องแก
ปล่อย ชุดเดี๋ยวป้ล่อยค่ะแม่วันนี้เดี๋ยวเรามาปล่อยของใช้ก่อนของแบบของใช้ของจำเป็นก่อนในราคาดีเนาะวันนี้เราอยู่ที่ไบเทคบางนานะคะถ้าสมมติว่าใครแบบว่าอยู่ใกล้ๆสามารถแวะมาได้นะคะเพราะว่าเขามีงานแบบจัดงานกันแบบเวอร์วังอลังการมากนะคะเครือสหพัฒน์นะคะแล้วก็นี้นะคะหนูอยู่กับเอ่อไลออนนั่นเองนะคะเนาะวันนี้มาอืมนี่อะไรไม่รู้ติดรองเท้าเกี่ยวดึงซะ
ม
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เก่ง
เคสนั้นในเขาบอกเป็นล้าน
ไหนเขาไม่ส่งคนจริงด้วยพี่ปูเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
ไหนอะ
เขาบอกว่าถ้า
ชุดคือทำกันบ้านมาดี
ถ้าอีกฝั่ง
อะไรคะ
ใช่ค่ะเขาบอกทำการบ้านมาดีถูกต้องค่ะตรงค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย ไอคิว
ทำไมโดนคุณไม่เลื่อนขึ้น
ก็เพราะว่าตอนแรกมันเปิดมามัน
แล้วโดนละเมิดปะ
ยัง แต่มันเห็นแบบ มันผิดเพี้ยนอะเข้าใจไหม <laughs> นึกออกปะ
อ่ะทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์เร็วแม่ ทุกคนอาจจะไม่ชินว่าเวลามาเที่ยง
ไม่ไม่ติดเที่ยงไม่ติด
ไม่
แต่ต้องเปิดให้ถูก
อ่า
เอาไงคะพี่ปูเราจะปักเลยไหมหรือยังไง
นี่ว่าแปลก
แปลกใช่นี่ว่าแปลก
คือเราลงใหม่ได้ปะ
ขอเออได้ไหม ได้ไหม
มันผิดปกติอะ
ดูขอแบบซูมใกล้ก่อน มา
แบบไม่เห็น product ก่อน
เออได้ไหม สักทีหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
บอกทุกคนว่า
มันต้องได้สิเราทำได้ทุกอย่าง
สองนาทีเรามาใหม่
เออ
เดี๋ยวนี่กี่นาทีแล้วอะ
ตอนนี้เที่ยงสิบสอง
ไม่ใช่เมื่อกี้ ที่ไร
มีแต่คนเชียร์บอกว่าลงก่อนค่ะลงก่อน
ห้านาที เพราะว่ามันไม่แตะขึ้นถึงอันนั้นเลย
มันผิดปกติ มันเห็นแบรนด์ก่อน
โอเคได้
ก็เลย
โอเค อ่ะ
ก็ได้ออฟก่อนได้
ขอลงปุ๊บแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่เลย
ลงเลยค่ะ